เราก็จะมาแปลงเลขฐาน2นะคะ ก็คือ 1001 ให้เป็นเลขฐาน 10 นะคะ เรามาดูตัวอย่างเลยนะจ๊ะ ทีนี้ก็คือ 1001 ฐาน 2 นะคะ ทีนี้แม่ก็จะใส่ค่าประจำหลักนะคะ เราจะเริ่มจากขวามือไปทางด้านซ้ายมือนะจ๊ะ ขวาไปทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็คือเลข1นะคะ ขวามือของแม่เนี่ย แม่ก็จะใส่เข้าไปก็คือ 0 นับ 0 ก่อนนะคะ แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 และก็ 3 นะคะ ก็จะเท่ากับนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ 1 คูณ 2 ยกกำลัง 3 นะดูตามแม่นะ จากนั้นก็มาบวกกับ 0 คูณ 2 ยกกำลัง 2 แล้วก็มาบวกจาก แล้วก็มาบวกนะคะ 0 คูณ 2 ยกกำลัง 1 แล้วก็มาบวก 1 คูณ 2 ยกกำลัง 0 นะคะ ต่อเลยนะคะ เราก็มาดูนะคะ มาดูตรงนี้นะคะ เรามาดูนะคะ 2 ยกกำลัง 0 จะเป็น 1 นะคะ 1 คูณ 1 ได้ 1 นะคะ 2 ยกกำลัง 1 คือ 2 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ 2 ยกกำลัง 2 ก็คือหมายถึงว่า 2 คูณกันอยู่ 2 ครั้งนะคะ 2 2 ได้ 4 4 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ 2 ยกกำลัง 3 หมายถึง 2 คูณกันอยู่ 3 ครั้งนะ ทีนี้ 2 คูณกันอยู่ 3 ครั้ง ก็คือ 2 คูณ 2 ได้ 4 4 คูณ 2 ได้ 8 นะคะ 8 คูณ 1 ได้ 1 จากนั้นเรามาดูนะคะ เราก็เอาเลขนะคะมาบวกกัน ก็คือเอา 8 บวก 0 บวก 0 บวก 1 หรือ 0 ก็ตัดเลยนะคะ ก็เอา 8 และก็ 1 มาบวกกัน ก็คือจะเป็น 9 นะคะ ก็เป็นเลขฐาน 2 1 0 0 1 มีค่าเท่ากับ 9 ในเลขฐาน 10 นะคะ นะ อันนี้คือวิธีแรกที่แม่จะบอกไปนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกวิธีหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องมา เอามาคูณหรือว่ามาแยกกันแบบนี้นะคะ วิธีหนึ่งนะ ทีนี้นะคะ แม่ก็จะ เรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือแม่จะแทนเข้าไปเลยเนาะ ก็คือการแปลงเลขฐาน 2 ให้เป็นฐาน 10 นะคะ ก็คือ 1001 ฐาน 2 นะคะ เราก็ เริ่มเลยนะคะ จากขวามือเราไปทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็น 0 1 2 3 นะคะ ถ้าเราดูค่านะคะ ประจำหลักแล้วใช่ไหม ทีนี้เราจะเห็นว่า 0 ตรงเนี้ย ถ้าอะไรคูณ 0 ก็ได้ 0 ใช่ไหมคะ เราก็ เอาลงมาเลยนะคะ นำลงมาเลยนะ เราก็ไม่ได้ต้องเอาไปคูณอะไรแล้ว ถ้าเราดูด้วยแบบ ดูแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ ทีนี้เรามาดู ที่มีเลข 1 ตรงนี้นะคะ ที่มีเลข 1 ตรงเนี้ย กับตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 0 ใช่ไหมคะ 2 ยกกำลัง 0 ก็คือได้ 1 คูณกับ 1 ก็ได้ 1 ใช่ไหมคะ ทีนี้ 2 นะคะ ยกกำลัง 3 ก็หมายถึงว่า 2 คูณกันอยู่กี่ครั้งคะ 2 คูณกันอยู่ 3 ครั้ง นะคะ 2 คูณ 2 ได้ 4 4 คูณ 2 ได้ 8 8 คูณ 1 ได้เท่าไหร่คะ ก็ได้ 8 8 บวกกับ 1 ก็ได้ 9 นะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ก็คือเลขฐาน 2 1 0 0 1 มีค่าเท่ากับ 9 ในเลขฐาน 10 นะคะ ค่ะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นการแปลงเลขฐาน 2 ให้เป็นฐาน 10 นะคะ แม่ก็จะยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ถ้าถูกใจหรือว่าเข้ามาดูแล้วยังไม่เข้าใจหรืออยากให้แม่ พูดถึงเรื่อง อื่นนะคะ ในของคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ สามารถที่จะ คอมเมนต์นะคะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แม่ก็จะได้ หา นำคลิปนะคะอื่นๆนะคะที่เกี่ยวกับการคำนวณนะคะในคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์มาให้กับ ทุกคนนะคะหรือว่าผู้ที่สนใจนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ